ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆผมโป้ยนะครับจาก Number X Snap นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเดินเล่นกันที่งาน Honda Night นะครับแล้วก็เราจะไปถ่ายรูปกันดูว่าจะมีรถ Honda สวยๆเยอะแค่ไหนนะครับก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางไปเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศที่งานมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มาเนี่ยจะได้อยากมาแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันสักครู่ครับตอนนี้รถติดมากเลยครับผม แต่งานเขาเริ่มตั้งแต่4โมงนะครับถึง4ทุ่มตอนนี้ก็4โมงครึ่งผมยังคงรถติดอยู่เดี๋ยวจะรีบไปครับแล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้างานแล้วนะครับตลาด Walking Market นะครับ รามอินทรากม.9 นะครับ ก็จะมีพี่ๆสตาฟมายืนต้อนรับนะครับข้างหน้าก็มีรถจอดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ขับตรงเข้าไปตามทางเขาเลยครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาในงานแล้วนะครับบรรยากาศก็คึกคืนดีครับรถเยอะมากครับผมต้องบอกเลยว่า รถเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครสาย Honda เนี่ยบอกเลยว่างาน Honda Night นี่พลาดไม่ได้เลยครับเป็นงาน Honda Night เนี่ยเป็นงาน Pre ก่อนที่เขาจะจัด Honda Fest นะครับซึ่งต้องบอกว่านี่ขนาดงาน Pre นะครับเนี่ยโหต้องบอกเลยว่ารถเยอะมากๆนะครับนี่คือ ผมมาช้าครับก็เลยไหลเข้ามาข้างหลังแล้วครับแต่ว่าตรงลานจอดเนี่ยครับด้านซ้ายถ้ามองไปจะเห็นว่ารถเนี่ยเต็มไปหมดไปยันข้างหลังนู่นเลยนะครับ แล้วรถก็แน่นข้างหลังไปจนถึงข้างหน้าก็คือเรียกว่าแทบจะไม่มีที่จอดแล้วผมว่าวันนี้ที่จอดน่าจะไม่พอด้วยซ้ำไปครับเพราะว่างานเขาแบบว่ารถเยอะมากจริงๆครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ในงาน Honda Night เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ หล่อๆทั้งนั้นครับฝั่งโน้นก็คูเป้เคยี่ครับ DC5 ครับ อันนี้คือผมจอดรถจากข้างหลังสุดนะแล้วก็กำลังเดินมาข้างหน้านะครับดูว่ามีอะไรบ้าง ถ่ายไม่หวัดไม่ไหวครับงานนี้เยอะมาก ครับผมนี่เราก็จะมาอยู่ที่โซนข้างหน้านะครับเป็นร้านค้าที่เขามาเปิดบูธขายกันนะครับ นี่ตรงนี้เป็นฟูลเลสครับผมอ้าวพี่เจ้า
วันนี้แหละหมดบัญชีไอ้สัตว์
<laughs> ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยครับ มีสตัดนะครับท่อ ฟิลยุ่นมากเลยอะ น้ำมันเครื่องพวงมาลัยนะครับ สติกเกอร์ก็มีครับผม น่ารักมากครับร้านนี้ เดี๋ยวต้องกลับมาเสียเงินแหละ ครับผม
ที่ลำโพงใส่อ่ะ250อ่ะ
ใช่ครับ เขาก็จะวางขายกันแบบนี้เลยนะครับ โมเดลก็มีครับผม SR7 นะครับผม Tomcat คู่ 42,000 สำหรับโซนขายของก็คือประมาณนี้ครับจะมีของที่ คนที่เข้ามาในงานเนี่ยมาขายนะครับต้องบอกว่าเยอะมากนะครับเดินเพลินๆเลย นี่ครับผมมาสะดุดตา EF คันหนึ่งนะครับคันนี้สวยมากครับผมทรงดีด้วย head ก็สวยครับดู head โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับนะครับแต่ว่ายังออกจากลานจอดรถไม่ได้เลยครับ คนยังเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มามากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเวลาเลยนะครับต้องบอกว่าที่จอดรถเนี่ยเต็มแน่นเอียดครับ เป็นงานที่รถเยอะมากเลยครับ งานนี้บอกเลยว่าเป็นงานที่รถเยอะมาก ใครพลาดเนี่ยน่าเสียดายครับ เพราะว่ารถสวยๆ หาดูยากๆเนี่ย มีให้เห็นในงานนี้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเค ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเล็กๆ น้อยๆครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe YouTube Number Eight Snap ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ